บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด นอกจากจะมีแผนการตลาดที่สร้างรายได้ให้กับคุณทั้งแผน Balance Team และแผน Twin Network แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะพามาดูอีกรายได้ที่เพิ่มจากการบริโภคของตัวเราเอง นั่นคือผลตอบแทนพิเศษที่บริษัทจัดทำขึ้น เพื่อคืนกำไรให้กับผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องในแผน Twin Network ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ PPI Party Plan Income PI Provident Income GI Growth Income MI Mutual Income ซึ่งเงื่อนไขที่จะร่วมรายการทั้ง 4 รายการนี้นะคะ คือท่านจะต้องเป็นสมาชิกระดับโกค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของการร่วมรายการเป็นรายการตอบแทนพิเศษแรก Party Plan Income กันดีกว่าค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของการร่วมรายการเป็นรายการตอบแทนพิเศษแรก Party Plan Income กันดีกว่าค่ะ คุณสมบัติก็คือ คุณแค่บริโภคสินค้าและมียอดซื้อสะสมให้ได้ 850 PV ขึ้นไปติดต่อกัน 3 เดือน แต่เงื่อนไขมีอยู่ว่า ถ้าคุณจะซื้อหยงเหิง หรือว่าหยงเล่อคะแนนที่ได้สูงสุดแค่ 415 PV ฉะนั้นคุณจะต้องซื้อสินค้าอย่างอื่นอีกอย่างน้อย 425 PV เพื่อรวมให้ได้เป็น 850 PV ค่ะ ซึ่งคุณสมบัตินี้หากเว้นไปเดือนใดเดือนหนึ่ง ถือว่าสิทธินั้นตกไปและต้องนับเริ่มต้นใหม่ค่ะ
ซึ่งการที่จะเข้าร่วม PPI สามารถทำได้ถึง 3 แบบดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 เมื่อเราได้ระดับครบโกในเดือนนั้น บริษัทจะเก็บคะแนนไว้ให้เรา 415 PV จากนั้นเราก็เพียงแค่บริโภคสินค้าเพิ่มอีก 425 PV เพื่อรวมให้ครบเป็น 850 PV ก็จะครบคุณสมบัติค่ะ แบบที่ 2 เราแค่บริโภคสินค้าและมียอดซื้อสะสมครบ 850 PV ขึ้นไป แต่เงื่อนไขมีอยู่ว่าแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณจะซื้อหยงเหิงหรือหยงเล่อคะแนนที่ได้สูงสุดแค่ 415 PV ฉะนั้นคุณจะต้องซื้อสินค้าอย่างอื่นอีกอย่างน้อย 425 PV เพื่อรวมให้ได้เป็น 850 PV ค่ะ และแบบที่ 3 คือถ้ารหัสสมาชิกของเรามีการจับคู่จ่ายคู่ที่ 3 ในแผน Balance Team เท่ากับท่านได้เริ่มต้นสะสมคะแนน 415 PV แล้ว ท่านเพียงแค่บริโภคสินค้าเพิ่มอีก 425 PV เพื่อรวมให้ครบเป็น 850 PV ก็จะครบคุณสมบัติค่ะ ซึ่งคุณสมบัติการเข้าร่วมทั้งหมดจะต้องทำติดต่อกัน 3 เดือน หากเว้นไปเดือนใดเดือนหนึ่ง ถือว่าสิทธินั้นตกไปจะต้องนับเริ่มต้นใหม่ค่ะ และในการที่เราซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนน เราก็ยังได้รับสิทธิส่วนลด 30% จากส่วนเกิน 415 PV ตั้งแต่เดือนแรกที่สะสม เมื่อครบ 850 PV ติดต่อกัน 3 เดือน บริษัทก็จะจ่ายผลตอบแทนในวันที่ 8 ของเดือนถัดไปทันทีค่ะ
ซึ่งผลตอบแทนก็จะได้ดังนี้ค่ะ คำนวณจาก 10% ของคะแนน PV ในแผน Twin Network ทั้งระบบในเดือนที่ 3 หรือเดือนสุดท้ายที่ครบเงื่อนไขและคุณสมบัติ แล้วนำมาเฉลี่ยให้กับสมาชิกทุกคนที่มีคุณสมบัติ PPI ครบ ตัวอย่างเช่นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราทำคุณสมบัติ Party Plan Income ครบนะคะ และคะแนนรวมระบบของแผน Twin Network ทั้งระบบเท่ากับ 10 ล้านคะแนน PV
ซึ่ง 10 ล้านคะแนน PV นี่เองก็จะคิดเป็น 10% ของคะแนนรวมทั้งหมด จะได้ 1 ล้าน PV ซึ่งเท่ากับ 1 ล้านบาทค่ะ
เงิน 1 ล้านบาทนี้จะนำไปหารเฉลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่มีคุณสมบัติรับ Party Plan Income ในเดือนนั้นๆ เท่าๆกัน ถ้าสมมุติว่ามีผู้ผ่านคุณสมบัติในรอบๆนั้น 1,000 ศูนย์ธุรกิจ เราก็จะนำ 1 ล้านบาท หาร 1,000 ศูนย์ธุรกิจ เท่ากับ 1,000 บาทที่คุณจะได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ รายการตอบแทนพิเศษที่ 2 Provident Income เป็นรายการตอบแทนพิเศษสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการรักษาคุณสมบัติ PPI ต่อ คือหลังจากที่เราทำคุณสมบัติรับ PPI มาก่อนครบ 3 เดือนแล้วนะคะ เดือนที่ 4 เราจะไม่สะดวกในการรักษาคุณสมบัติ เราก็สามารถแจ้งความประสงค์ไม่ทำคุณสมบัติ PPI เพื่อขอรับผลตอบแทนรายการ PI ได้ค่ะ โดยผลตอบแทนรายการ PI นี้ บริษัทจะคิดให้ 10% ของคะแนน PV ในแผน Twin Network ในเดือนที่แจ้งออก แล้วนำมาหารเฉลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจให้ได้รับ PI ในอีก 2 เดือนรวมเป็น 3 เดือน โดย 3 เดือนรวมกันจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน 4,200 บาทต่อศูนย์ธุรกิจค่ะ และเมื่อเรารับผลตอบแทน PI จนครบแล้ว เราอยากที่จะกลับมาทำคุณสมบัติ PPI เราก็สามารถทำได้อีกครั้งในเดือนถัดไปค่ะ โดยที่บริษัทไม่ได้ตัดสถานภาพ PPI ของเราออก แต่จะทำการสะสมเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ค่ะ
มาต่อกันที่รายการพิเศษที่ 3 Growth Income คือการบริโภคแผน Twin Network เมื่อเราทำคุณสมบัติ PPI ครบ 850 PV แล้วเราบริโภคซ้ำเพิ่มอีก 850 PV ซึ่งเมื่อรวมคะแนนในเดือนนั้นเป็น 1,700 PV เราจะได้รับผลตอบแทนพิเศษนั่นคือ GI ค่ะ และในการที่เราซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนน เรายังได้รับสิทธิพิเศษส่วนลด 50% จากส่วนเกิน 850 PV ค่ะ
โดยผลตอบแทนจะคิดจาก 5% ของคะแนน PV ในแผน Twin Network ทั้งระบบในเดือนแล้วก็นำมาหารเฉลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ครบคุณสมบัติรับ GI ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งรายการผลตอบแทนพิเศษนะคะ ที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มเติมจาก PPI ดังนั้นในแต่ละเดือนค่ะ เราจะสามารถทำคุณสมบัติเพื่อให้ได้รับส่วนแบ่งจากทั้งรายการผลตอบแทนพิเศษ GI และ PPI ได้ในรอบเดียวกันค่ะ
รายการตอบแทนพิเศษที่ 4 Mutual Income เมื่อเราได้รับรายได้จาก GI ติดต่อกันต่อเนื่องครบ 3 เดือน แล้วเราก็สามารถได้รับรายได้จาก MI โดยอัตโนมัติค่ะ โดยคิดแบบนี้นะคะ คิดจาก 5% ของคะแนน PV ในแผน Twin Network ในเดือนที่เราครบคุณสมบัติ แล้วก็นำมาหารเฉลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ครบคุณสมบัติรับ MI ซึ่งหากเราได้รับ GI ทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง ก็จะได้รับรายได้ MI อย่างต่อเนื่องโดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ และนี่ค่ะ คือรายการผลตอบแทนพิเศษ PPI PI GI และ MI ที่บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดจัดทำขึ้น
ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เพื่อให้เป็นเงื่อนไขพิเศษสำหรับผู้ที่บริโภคอย่างต่อเนื่อง นั่นคือสิทธิพิเศษที่ได้จากส่วนลดสินค้าราคาขายส่ง เพื่อนำสินค้าดังกล่าวไปบริโภคเองในราคาถูก หรือนำสินค้าไปขายต่อผู้บริโภคในราคาขายปลีก จึงทำให้ท่านมีส่วนต่างของกำไร เสมือนท่านได้ทำธุรกิจ และจากการบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่องของตัวท่านเอง ซึ่งทำให้แม้ท่านไม่มีองค์กร ท่านก็จะยังมีรายได้จากผลตอบแทนพิเศษดังกล่าวอีกด้วยล่ะค่ะ